สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะ ตลอดช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันค่ะ ว่าคนที่กินกัญชา กัญชง และใบกระท่อมสามารถบริจาคโลหิตได้หรือไม่ ในขณะเดียวกันก็จะมีคำแนะนำจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัฒน์ ลิปตพัลลภถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาค่าไฟแพงพักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมทำบุญ สั่งจองบูชาวัตถุมงคล เหรียญครูบาอริยชาติอริยจิตโต รุ่นยิ้มรับทรัพย์เพื่อนำปัจจัยสมทบทุน สร้างอาคารกุฏิสงฆ์วัดแสงแก้วโพธิญาณ ติดต่อสอบถามสั่งจองบูชา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง สี่ เก้า เจ็ด สาม และ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลุง สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนร้อนหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์จะมีความก้าวหน้าอย่างมาก แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่ายังไม่มีอะไรสามารถมาทดแทนเลือดได้ เลือดต้องแทนด้วยเลือดเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นการทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต จึงถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนกับการให้ชีวิตคนคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ และในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราก็มีข้อมูลมาฝากกัน ว่าถ้าคุณต้องการจะไปบริจาคโลหิต จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง พร้อมกับคำตอบของคำถามที่หลายคนสงสัยอะค่ะว่าถ้าเกิดกินกัญชากัญชงและใบกระท่อม จะสามารถบริจาคโลหิตได้หรือไม่ ไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ โลหิตหรือเลือดเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญในการใช้รักษาผู้ป่วยนะคะ การบริจาคเลือดเป็นวิธีการช่วยชีวิตผู้อื่นที่ดีที่สุดที่คนทั่วไปสามารถทำได้ค่ะ เลือดและส่วนประกอบของเลือดมีความสำคัญในการรักษาอย่างยิ่ง ทั้งในผู้ป่วยที่เสียเลือดจากอุบัติเหตุ หรือมีโรคที่ทำให้ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดได้เองโดยเลือดและส่วนประกอบของเลือดต่างจากยารักษาโรค เพราะไม่สามารถซื้อขายได้ จำเป็นต้องได้มาโดยการบริจาคเท่านั้นค่ะการบริจาคเลือดคือการสละเลือดส่วนเกินที่ร่างกายยังไม่จำเป็นให้กับผู้ป่วย ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาคนะคะ เราสามารถบริจาคเลือดหรือบริจาคโลหิตได้ทุกสามเดือนค่ะ เมื่อบริจาคโลหิตออกแล้ว ไขกระดูกจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดโลหิตขึ้นมาทดแทน ทำให้มีปริมาณโลหิตในร่างกายเท่าเดิม ถ้าหากไม่ได้บริจาค ร่างกายก็จะขับเม็ดโลหิตที่สลายตัวเนื่องจากหมดอายุ และในการบริจาคเลือดนั้นก็ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ เพราะทางสภากาชาดก็มีการกำหนดคุณสมบัติ พร้อมวิธีการเตรียมตัวก่อนการบริจาคไว้ ถ้าหากคุณสมบัติไม่ครบและเตรียมตัวมาไม่พร้อม ก็ไม่สามารถบริจาคได้ค่ะ การบริจาคเลือดเพื่อส่งต่อให้กับผู้อื่น ต้องมั่นใจว่าเลือดของเรามีคุณภาพดี ไร้สิ่งปนเปื้อนอันตรายที่อาจส่งผลต่อผู้ป่วยที่รับเลือดได้ และทางสภากาชาดไทยก็มีข้อกำหนดในการบริจาคเลือดเอาไว้ เช่นคนที่กินยาบางชนิดบริจาคเลือดไม่ได้ คนที่กินอาหารไขมันสูง ดื่มเหล้าก็ต้องเว้นช่วงให้เลือดคลีนซะก่อนถึงจะสามารถบริจาคได้ แล้วในกรณีที่ไปลิ้มลองกัญชา กัญชง หรือกระท่อม แล้วอยากจะบริจาคเลือดขึ้นมาล่ะคะ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยนี้ไปพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่าเมื่อสูบกัญชาหรือกินอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเข้าไป สาร ที เอช ซี ในกัญชาจะตกค้างอยู่ในกระแสเลือด ซึ่งสำหรับคนที่ใช้กัญชาไม่บ่อยกินเป็นครั้งคราว จะพบสาร ที เอช ซี ในเลือดได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง วัน หลังบริโภคหรือเสพเข้าไป แต่คนที่ใช้กัญชาเป็นประจำ สาร ที เอช ซี จะอยู่ในเลือดได้นาน สาม วัน และคนที่เสพจนติด หรือเป็นสายเขียวจัดๆ จะเจอสารกัญชาในเลือดได้นานถึง เจ็ด วันค่ะ กินกัญชากัญชงกระท่อมบริจาคเลือดได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายคนอยากจะรู้คำตอบนะคะ ประเด็นนี้ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้ประกาศเกณฑ์การรับบริจาคเลือด กรณีผู้บริจาคใช้สารควบคุมที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาท เช่นกัญชากัญชงกระท่อมเพื่อเป็นยา หรือบริโภคเป็นอาหารและเครื่องดื่มดังนี้ค่ะกรณีที่ใช้เป็นประจำคือตั้งแต่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ขึ้นไป ต้องงด เจ็ด วันก่อนบริจาคเลือด กรณีที่ใช้เป็นครั้งคราว ต้องงด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนบริจาคเลือด แต่ยังไงก็ตามในวันที่บริจาคเลือด ผู้บริจาคต้องไม่มีอาการเมา มึนงง สับสนจากสารเสพติดทุกชนิดด้วยนะคะ ถึงจะสามารถบริจาคเลือดได้ แต่ถ้าหากว่าใครใช้จนเสพติดแล้ว ไม่ว่าจะกิน สูบก็ต้องเลิกเสพเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี และมั่นใจว่าจะไม่กลับไปเสพอีกถึงจะสามารถบริจาคโลหิตได้ค่ะ ส่วนในต่างประเทศที่มีการใช้กัญชาได้อย่างถูกกฎหมาย เช่นบางรัฐของสหรัฐอเมริกา ก็มีประเด็นกินกัญชาแล้วไปบริจาคเลือดเช่นกัน ซึ่งสภากาชาดของสหรัฐก็มีการประกาศกฎเกณฑ์ออกมา ว่าผู้ที่ใช้กัญชาไม่ว่าจะด้วยการกินการสูบ หรือเสพแบบใดๆก็ตาม ก็ไม่ควรจะมาบริจาคเลือด เพราะยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่ากัญชาจะอยู่ในเลือดได้นานเท่าไหร่ในแต่ละคนอีกทั้งยังมีปัจจัยเยอะมาก ทั้งปริมาณที่สูบ ความถี่ในการสูบ รวมไปถึงความสามารถในการขับของเสียออกจากร่างกายแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อแนะนำนะคะ ว่าถ้าเกิดใช้กัญชา ก็อย่าไปบริจาคเลือดเลยจะดีกว่าค่ะ แต่ถ้าหากอยากบริจาคเลือดเพื่อต่อชีวิตให้กับผู้อื่น ซึ่งจะสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ก็พยายามดูแลรักษาเลือดของเราให้สะอาด คุณภาพดี งดเว้นอาหารไขมันสูงก่อนบริจาคเลือด ละเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของมึนเมา และสารเสพติดทุกชนิดให้เด็ดขาด ดื่มน้ำสะอาดให้เยอะๆ และพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงด้วยนะคะ คุณสมบัติของผู้จะบริจาคเลือดได้นั้นก็ต้องมีดังนี้ คือต้องมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ผู้บริจาคเลือดมีความปกติทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ไม่มีอาการผิดปกติต่างๆ เช่น อาการอ่อนเพลียจากการอดนอน อาการมึนเมาจากการดื่มแอลกอฮอล์หรือสารอื่นๆมีน้ำหนักตัวตั้งแต่ สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป เพราะการที่น้ำหนักตัวน้อยเกินไป เมื่อบริจาคเลือดไปแล้วอาจทำให้เกิดอาการหน้ามืดเป็นลมได้ หรือถ้าหากอาการหนักหน่อยก็อาจถึงขั้นช็อกเข้าโรงพยาบาลไปหลายวัน เนื่องจากร่างกายสร้างเลือดไม่ทัน ซึ่งนี่ถือเป็นอันตรายอย่างมากทีเดียวนะคะ อายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี ผู้บริจาคเลือดต้องมีอายุ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี กรณีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ต้องมีเอกสารยินยอมจากผู้ปกครองด้วยนะคะ และการบริจาคโลหิตครั้งแรกอายุก็ต้องไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะสำหรับผู้บริจาคที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบห้า ปี สามารถบริจาคเป็นประจำสม่ำเสมอได้ทุก สาม เดือน ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ หน่วยเคลื่อนที่และภาคบริการโลหิตแห่งชาติผู้บริจาคที่มีอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปี บริจาคเป็นประจำสม่ำเสมอได้ทุก หก เดือน และต้องมีการตรวจนับจำนวนของเม็ดเลือดทุกชนิดทุกครั้ง ไม่รับบริจาคในหน่วยเคลื่อนที่ การพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมง การนอนหลับมีความสำคัญต่อสุขภาพ แต่ไม่จำเป็นต้องนอนถึง แปด ชั่วโมงนะคะ เพียงสามารถนอนได้อย่างเพียงพอและมีคุณภาพ เพียง ห้าถึงหก ชั่วโมง ถ้าหากนอนหลับสนิทตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น ไม่ผิดไปจากกิจวัตรเดิม และสามารถทำงานได้อย่างปกติ ไม่มีประวัติป่วยเป็นโรคร้ายแรง หรือโรคติดต่อทางกระแสเลือด หากผู้บริจาคมีโรคร้ายแรง หรือที่สามารถติดต่อทางกระแสเลือด ควรจะงดบริจาคเลือดเพื่อป้องกันการถ่ายทอดเชื้อไปยังผู้ป่วยที่ได้รับเลือดค่ะ ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศสัมพันธ์ ท่านหรือคู่ของท่านเคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ไม่ใช่คู่ของตนเอง ผู้ทำงานบริการทางเพศ ผู้เสพยาเสพติด ผู้ที่อาจติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ หากผู้บริจาคเลือดและคู่มีพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าว ย่อมมีผลกระทบต่อผู้ป่วยที่ได้รับเลือดเช่นเดียวกัน จึงเป็นข้อกำหนดให้งดบริจาคโลหิตอย่างไม่มีกำหนดค่ะท่านเป็นเพศชายที่เคยมีเพศสัมพันธ์กับเพศชาย ซึ่งอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี ของกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย ก็จะมีตัวเลขที่สูงกว่าประชากรทั่วไปมาก และโอกาสที่จะมีผู้ที่อยู่ในระยะเพิ่งเริ่มติดเชื้อในร่างกายยังมีเชื้ออยู่น้อย แต่สามารถถ่ายทอดไปยังผู้ได้รับเลือดได้ ในกลุ่มนี้สูงกว่าประชากรทั่วไป ข้อนี้จึงยังเป็นข้อกำหนดไม่รับบริจาคโลหิตอย่างถาวรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะ การบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สตางค์แถมยังได้สุขภาพที่ดีกลับมาด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราจะได้รับทราบข้อมูลมาจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปริมาณคนที่ไปบริจาคโลหิตมีลดน้อยลง เพราะฉะนั้นโลหิตจึงมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาหรือการช่วยชีวิตผู้ป่วยนะคะ ณ เวลานี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สามารถจ่ายโลหิตให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่ต้องการได้เพียงแค่ร้อยละห้าสิบของปริมาณความต้องการใช้เท่านั้นเองค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะมาฟังมุมมองของคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ถึงทางออกของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาค่าไฟแพงสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามคำแนะนำของอดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภถึงกรณีของทางออกประเทศไทยจะเดินหน้าไปทางไหนดีเพราะตอนนี้ค่าพลังงานปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องวันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องของค่า เอฟ ที นะคะเพราะว่าคณะกรรมการกิจการพลังงานกำลังพิจารณาปรับขึ้นค่า เอฟ ที แล้วทางรอดของประเทศไทยจะมีทางไหนบ้างลองไปติดตามข้อมูลพร้อมๆกันในช่วงคุยสบายๆสไตล์สุวัจน์ ลิปตพัลลภค่ะ
มีความเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า ขณะนี้เนี่ยทาง คณะกรรมการกิจการพลังงานนะครับ ก็กำลังพิจารณาเรื่อง ค่า เอฟ ที นะครับ ที่จะเก็บจากพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งก็ มีความเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า ค่า เอฟ ที เนี่ย ก็คือการปรับค่าไฟนะครับ ค่าไฟที่เก็บจากพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็มีค่าไฟบ้านนะครับ ค่าไฟทั่วไปที่เรียกว่าค่าไฟพื้นฐาน แล้วก็ค่าไฟอีกส่วนหนึ่งก็คือค่า เอฟ ที เหมือนกับค่าปรับราคา ค่าไฟพื้นฐานเท่าไหร่ แล้วก็มีค่าปรับราคาอันเนื่องจาก ต้นทุนของค่าไฟแพงขึ้น เช่นแก๊สแพงขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะมีผลกระทบที่ทำให้ค่า เอฟ ที เนี่ยสูง อย่างเมื่อในรอบ สี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก่อนถึงเดือนสิงหาที่จะถึงเนี่ยนะฮะ ก็ค่า เอฟ ที ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ สตางค์ ค่าไฟพื้นฐานก็ประมาณสี่บาทกว่า แต่ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวอย่างไม่เป็นทางการนะครับว่าอาจจะมีการ ปรับค่า เอฟ ที เนี่ย อีกประมาณหนึ่งบาท ซึ่งถ้าเกิดปรับค่า เอฟ ที ขึ้นอีกประมาณหนึ่งบาทเนี่ย ถ้าเทียบกับค่า เอฟ ที เก่า ก็เหมือนกับขึ้นมาเกือบสี่เท่า นะครับเพียงช่วงระยะเวลาสี่เดือน จากที่เคยเก็บยี่สิบสี่สตางค์ค่า เอฟ ที แล้วก็จะมาเก็บเป็นประมาณหนึ่งบาทนะครับ อันนี้ผมก็ ก็เกรงว่าจะเป็น จะเป็นภาระมากๆนะครับเพราะว่าค่าไฟเนี่ย ก็ถือว่าเป็นต้นทุน ในทุกชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นก็คิดว่า ถ้าคณะกรรมการกิจการพลังงานหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย จะได้พิจารณาเรื่องค่า เอฟ ที เนี่ย ให้รอบคอบ นะครับถึงแม้ว่าตัวเลขเนี่ย ก็จะต้องขึ้นมาตามสูตรที่คำนวณเอาไว้ จาก น้ำมันที่แพงขึ้นจากแก๊สที่แพงขึ้นก็แล้วแต่ สมมุติออกมาเท่าไหร่เนี่ยเช่นออกมาหนึ่งบาทเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าในกรอบของกฎหมาย หรือหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยสามารถทำได้เนี่ย ก็อยากให้พิจารณาทบทวน หรือ ผ่อนชำระนะครับในลักษณะที่ว่าอย่าไปขึ้นค่า เอฟ ที งวดเดียวเลยนะครับอาจจะ ขยับเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นหลายๆระยะ แล้วก็ แบ่งในการขึ้นในแต่ละงวด นะครับเช่นอาจจะขึ้นครั้งหนึ่งสามสิบ สี่สิบสตางค์แล้วก็ในแต่ละงวดเนี่ยก็ค่อยๆปรับขึ้นไป เพื่อเพื่อลดภาระให้กับพี่น้องประชาชน นะครับผมผมมีความกังวลมากๆแล้วก็เห็นใจพี่น้องประชาชนเพราะตอนนี้ค่าครองชีพทุกอย่างเนี่ยขึ้นหมดเลย แล้วก็ค่าไฟเนี่ยก็เป็นเป็นต้นทุนที่สำคัญด้วย นะครับก็อยากที่จะให้ ดูแลค่าครองชีพอะไรต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เรื่องค่าไฟเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะลดผลกระทบ นะครับลดค่า เอฟ ที หรือมีการที่จะขึ้นเป็นขั้นบันไดเป็นงวดๆเพื่อไม่ให้ไปโหลดทีเดียวเลยหนึ่งบาทเนี่ย ถ้าเทียบกับของเก่าเนี่ย ยี่สิบสี่สตางค์นะครับอันนี้ผมคิดว่าจะมีผลกระทบมากๆก็อยากจะฝากให้ หน่วยงานที่ที่รับผิดชอบดูแลนะครับได้ได้ช่วยบรรเทา ผลกระทบส่วนนี้ให้กับพี่น้องประชาชน เราก็ควรที่จะ ดูในเรื่องของโครงสร้างหลักของราคาต้นทุนของไฟไปด้วย นอกเหนือจากจะมีมาตรการชั่วคราวในการที่จะ ลดภาระเรื่องค่า เอฟ ที ผมคิดว่าเรื่องโครงสร้างของราคาค่าไฟเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะมีการ ปรับแผน กันพอสมควรนะครับเพราะวันนี้เนี่ย ต้นทุนต้นทุนค่าไฟ ที่ผลิต โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักจะไปอยู่ที่ไฟฟ้าที่ผลิตจากแก๊สธรรมชาติ คราวนี้เมื่อแก๊สเข้ามาขณะนี้มีสัดส่วนของการผลิตไฟฟ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพอน้ำมันแพงแก๊สแพงนี่คือเหตุผลหลัก ที่ทำให้ค่า เอฟ ที เนี่ยสูง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยเรื่องพลังงานทดแทนพลังงานลม นะครับพลังงานจากแสงแดดเนี่ย ถือว่าเป็นพลังงานหลัก พลังงานของคนไทยเพราะเป็นแสงอาทิตย์ในประเทศ เป็นลมภายในประเทศต้นทุนต่ำนะครับไม่ต้องซื้อ แล้ววันนี้การลงการลงทุนเรื่อง พลังงานทดแทนอย่างพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย วันนี้คนที่ลงทุนเนี่ย ห้าปีหกปี ก็ได้คืนทุนแล้วฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะ ปรับสัดส่วนของโครงสร้างการผลิต ไฟฟ้าของประเทศเนี่ยนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ไฟฟ้าที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยมาจากแก๊สธรรมชาติเนี่ยมากกว่า ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ไฟฟ้าที่ผลิตที่มาจากพลังงานทดแทนเช่นลมเช่นแสงอาทิตย์เนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถจะปรับแผน ก็เรียกว่าแผน พัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศเนี่ยโดยการเร่งรัด ในการที่ให้ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลมที่เรียกว่าพลังงานทดแทนเนี่ยให้มีสัดส่วนให้สูงขึ้น ให้รวดเร็วกว่าเดิมเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยภาพรวมเนี่ยก็จะถูกลงแล้วก็เพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนค่า เอฟ ที ต่อไปก็ก็จะไม่สูงฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะปรับ แผนการผลิตนะครับ ให้เร็วขึ้นในการที่จะได้แหล่งผลิตไฟฟ้า จากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทนให้มากขึ้นเนี่ยก็จะลด เรื่องค่าไฟ นะครับฉะนั้นโครงการต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ามันต้องทำเสริมกันในการดูแลเรื่องค่า เอฟ ที นะครับอย่าไปขึ้นทีเดียวด้วยภาระที่หนักอึ้งขณะเดียวกันเนี่ยก็ปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าภายในประเทศด้วยการกระจาย ไปยังพื้นฐานของพลังงานต่างๆเพื่อเพื่อลด ต้นทุนการผลิต ให้ถูกที่สุดนะครับหรือแม้กระทั่งเราเคยพูดกันถึงเรื่อง ว่าบ้านเราอาจจะไม่มีน้ำมันดิบแต่เรามีน้ำมันสีเขียว น้ำมันสีเขียวก็คือพวกเอทานอลที่เราผลิตมาจาก อ้อยผลิตมาจากมันสำปะหลัง จริงๆเราก็เคยมีโครงการอยู่แล้วนะครับในการที่จะใช้เอทานอลเนี่ยมาแทนพวกน้ำมันเบนซินต่างๆเคยใช้แต่เมื่อราคาน้ำมันถูกลงเนี่ยก็ก็อาจจะไม่ได้ไปให้ความสำคัญแต่วันนี้เมื่อราคาน้ำมันน้ำมันเบนซินต่างๆเนี่ย มีราคาขึ้นมามากขึ้นเนี่ย ผมว่าเราก็ต้องคิดทุกวิถีทางนะครับเอาน้ำมันสีเขียวน้ำมันจากภาคเกษตรเนี่ยมาใช้เช่นพวกเอทานอล หรือการที่จะใช้พวกพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม ให้มากขึ้น การดูแลเรื่องค่า เอฟ ที ต่างๆผมว่าวันนี้ต้อง ต้องเก็บเล็กผสมน้อยใช้ทุกมาตรการนะครับ หรือแม้กระทั่งการประหยัดพลังงานเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าก็น่าที่จะเริ่มมีแคมเปญกันได้แล้วนะครับการประหยัดพลังงานการปรับ อุณหภูมิต่างๆนะครับของแอร์ หรือว่าการที่จะใช้จักรยานการรณรงค์ต่างๆในเรื่องของการประหยัดพลังงานใช้เท่าที่จำเป็นเนี่ย ผมว่าต้อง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 เก็บทุกมาตรการนะครับเพื่อให้เกิดพลังในการที่จะมีน้ำหนักในการที่จะลดเรื่องค่าไฟซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของค่าครองชีพโดยภาพรวมฉะนั้นวันนี้ก็ต้องทำทุกวิถีทางนะครับในการที่จะ ดูแลเรื่องผลกระทบของของเงินเฟ้อผลกระทบจากเรื่องราคาน้ำมันให้มาก
นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์รับรางวัลเกียรติยศนักการเงินแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Financier of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด จากวารสารการเงินธนาคาร โดยมีดรเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล Money and Banking Awards สองพันยี่สิบสอง ในฐานะนายธนาคารและนักการเงินที่มีความโดดเด่น ผ่านคุณสมบัติการเป็นนักการเงินแห่งปี มีวิสัยทัศน์กว้างไกล พัฒนาองค์กรให้เจริญก้าวหน้า มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ และทำคุณประโยชน์ต่อสังคม โดยผลงานที่โดดเด่นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งในด้านการผลักดันมาตรการของรัฐบาลให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ธอส.ให้ความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อเนื่องถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่าน ยี่สิบสอง มาตรการสูงสุดถึง เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บัญชี วงเงินสินเชื่อ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบแปด ล้านบาทขณะเดียวกันได้ผลักดันการแก้ไขพระราชบัญญัติธนาคารอาคารสงเคราะห์ ส่งผลให้ธนาคารสามารถออกสลากออมทรัพย์ที่มีความแตกต่างจากสลากออมทรัพย์ที่มีอยู่ในตลาด สามารถระดมเงินฝากผ่านสลากออมทรัพย์ด้วยต้นทุนที่ลดลง เพื่อจัดทำเป็นผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำ รวมถึงการขยายบริการดิจิทัลให้สอดรับกับพฤติกรรมของลูกค้า สะท้อนได้จากจำนวนลูกค้าที่สมัครและใช้บริการโมบายแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ที่สูงกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น ราย นอกจากนี้ยังสามารถทำตามพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านได้อย่างต่อเนื่อง โดยสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถปล่อยสินเชื่อใหม่ได้ สองแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ถือเป็นจำนวนสินเชื่อปล่อยใหม่ที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ หกสิบแปด ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งธนาคาร และในงานมอบรางวัลครั้งนี้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ยังได้รับรางวัลเกียรติยศอีกสองรางวัลต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าติดต่อกัน ประกอบด้วยธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบ้าน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Best Service Provider Mortgage สองพันยี่สิบสอง และรางวัลบูธสวยงามยอดเยี่ยม งานมหกรรมการเงินครั้งที่ ยี่สิบสอง Money Expo สองพันยี่สิบสอง Bangkok ประเภทพื้นที่ขนาด สามร้อยถึงห้าร้อย ตารางเมตร เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้ารับการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง หลักสูตรที่จะมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพผู้บริหารในยุคดิจิทัล เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ เสริมสร้างทักษะการดูแลฟื้นฟูสุขภาพที่จำเป็น เพื่อป้องกันก่อนเจ็บรักษาก่อนป่วยเนื่องจากความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ผู้เข้ารับการศึกษาสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รวมทั้งประยุกต์ใช้ในการกำหนดนโยบายการเสริมสร้างสุขภาพในองค์กร ประสานพลังเครือข่ายทั้งในและนอกระบบสาธารณสุขให้มีความเข้มแข็ง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม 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 หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ